เมื่อกี้นี้คลิปหลุดนะฮะ เดี๋ยวจะให้ไปดูใหม่อีกทีหนึ่ง โอยังมีลงอีกคลิปหนึ่งนะฮะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการกินนะฮะ เดี๋ยวเราให้ไปดูกันนะฮะ นี่ช่องรีบุญนะฮะ ลงไป 5 คลิปนะฮะ ยังเหลืออีกคลิปหนึ่งก็คือคลิป
ครับ กราบสวัสดี
คลิปกินขนมจีนน้ำยานะฮะ
ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้หนูจะมากิน ขนมจีนนะครับ
บอกเลยว่าตอนโอกินอ่ะเผ็ดมากนะฮะ
ตอนเย็นนี้เลยนะครับ
เผ็ดจนลิ้นพองเลยนะฮะ ยิ่งกว่ามาม่าอีก โหยถ้ากินส้มตำนะเผ็ดกว่านี้อีก
วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ใครอยากเห็นโอกินส้มตำบ้างก็
กิน
ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
ไม่พูดมากเจ็บคอ ไม่พูดเยอะเจ็บคอค่ะ ขอโทษ
ใครอยากเห็นโอกินส้มตำก็บอกกันด้วยนะคะ
กินกันเลย
เดี๋ยวจะได้ลงคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ ใช้เวลาไป15 นาทีนะฮะ โอเค จบแล้ว ช่องรีบุญนะฮะ ช่องเก่าของโอนะฮะ นี่คือช่องของโอเองนะฮะ โอก็ลงไปแล้ว8คลิปนะฮะ นี่ช่องของโอ แล้วก็มีช่องเปิดหน้าด้วยนะฮะ 1คลิปนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเป็นช่องเปิดหน้าเป็นคลิปต่อไปก็ได้นะฮะ นี่ก็คือ playlist อันนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับนะฮะ ช่องนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันและ เป็นส่วนน้อยแต่เกมต่างๆมันเป็นส่วนมากนะฮะ แล้วก็เพลิดเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ แจ้งเตือนทุกๆคลิปเลยนะฮะ ลงไปแล้ว8คลิป คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปต่อไปก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย